สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับมาแล้วครับพี่น้องมาถามข่าวให้พี่น้องได้รับรู้กันครับว่าพี่น้องถามข่าวมาหลายในช่องของอาจารย์โอเต้ยสะเดิด ว่าน้องนักมวยยังอยู่บ่น้องแรมโบ้ยังอยู่บ่ว่าซั่น มาหาคำตอบครับพี่น้อง พ่อแล้วพี่น้องนำมาพ่อแล้ว
สวัสดีจ้า
นี่ครับ
แต่งหน้าอยู่จ้าพี่
แต่งหน้าอยู่ติ
จ้า
แต่งหน้าอยู่ข้างบ้านหมอ
ข้างบ้าน บ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นอ๋อ
ขออนุญาตเพิ่นแล้วจ้า
อ๋อขออนุญาตนะ
เอ้ยหลานแต่งหน้าเด้อ
ลูกหลานขออนุญาตบาดคำเด้อปู่ย่าตายาย
บ่ได้ลบหลู่ดอก
มาถ่ายคอนเทนต์กันซื่อๆดอกตามยุคตามสมัยพ่อแม่เอ้ย สรุปแล้วไปจังไหนมาจังไหนคือให้พี่น้องถามหาคักแต่
ไปเลย โอ้บ่สำบาย
บ่สำบายเล่นบ่บ่สำบายเลย พักผ่อนจังหน่อยเนาะ
แม่น <coughs> บ่ได้เศร้าอยู่นี่
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่หลักฐานก็มีเด้อพี่น้อง นั่นเห็นบ่
โอ้แหงบ่แหงไอเด้อบัด
<laughs> เป็นคือมื้อนี้เป็นเจ้าภาพคือว่าเล่น6 โมงแลงขึ้นมาแต่ไวแต่บ่าย 3นึง
เอายามบ่ได้ร้องเพลงแหม
ย่านบ่ได้ร้องเพลงบ่ standby เลยแม่นบ่
ยามบ่ได้ร้อง ยามบ่ทันหมู่
มาก่อน3 ชั่วโมงเลยแม่นบ่
แม่นว่าเขามานอนถ่ายตั้ง2 โมงเช้าพุ่นเด้
ปาดตัว
ยามบ่ทันหมู่
โอ้บ่เป็นมาแต่ทางอื่นหรอก กลับบ้านบ่ได้ตัว โอ้อยากมาทันหมู่โอเคโอเคโอเคนี่สรุปแล้วคือมาแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อมาแล้วน้องแรมโบ้มาแล้วมาแล้ว
บ่ล่ะเออยามบ่ทันหมู่ มาแล้วจ้าใครแน่แล้วก็เลยมา
บ่ทันได้หนีไปไสตัวหนีไปไสบ่ได้เนาะ
บ่ ได้แล้ว5 ปีพุ่น
เอาสัญญา5 ปี
โอ้
อัน
รักองค์กรเนาะรักสาวน้อยเนาะเซ็นสัญญาหลายๆปีแล้วยามเพิ่นไล่ออก
เจ้ เบิกล่วงหน้าหลายปานใดก่อ
30,000
30,000โว้ยไปไสเลยไปไสบ่ได้แม่นบ่
แม่นแล้วเพิ่นก็บ่กล้าไล่ออกเพราะว่าเบิกไว้หลายแล้ว
สรุปแล้ว เบิกไว้หลายแล้วแม่นบ่เอาโอเคครับโอเคเดี๋ยวมื้อนี้เสด็จแท้แน่นอนครับพี่น้องพ้อกันครับ
จวดค่ะพี่น้องจวดจวด
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเล่น6 โมงหรอกเพิ่นว่าสัญญาเฮามัน4 โมงแลงแต่ว่า
แม่นโอ้เหงื่อไหล กันเด้อ
เพิ่นว่าให้มันแดดร่มลมตกกว่านี้ก่อนจัง
แม่นอยู่เพราะว่า
ขยับเวลาเอาก็ได้มันร้อนโพด
แม่นพื้นที่มันร้อนร้อนล่ะ
ไทบ้านก็บ่ทันได้ออกมาอยู่แหม
แม่นแม่นเขาเจ้าเล่นน้ำอยู่
เออเดี๋ยวให้เปียจักหน่อยก่อนจังสิออกมา
แล้วนี่เปี้ยแล้ว
<laughs> ศิลปินเปียแล้วเนาะ เอ้า มาเบียร์ตัวนี้แหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปจั่งใดมาจั่งใดนี่
ผู้จัดการครับ ครับ ครับมางานเขาเนี่ย
เอามางานเฮาติโอ้ยไปไกลมาไกลปานใดก็พ้อกันเนาะ
ครับ ขับรถแห่มาครับ
ขับรถแห่มาแม่นบ่
ครับแม่นครับฝากช่องบ่าวเบียร์เด้อครับไปฝากช่อง่
เอ อ ได้ ครับนี ช่องบ่าวเบียร์ครับผู้ติดตามแสนกว่าแล้วครับ
อาจารย์โอนะครับ โอ้ย บ่ บ่ทันถึงครับ
แม่นติเท่าใดแล้วเท่าใดแล้วสมมุตินี่
ฝาก 14,000ครับ
โอ้ย14,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับ ครับ นี่ครับก็ฝากช่อง
ผู้ใด
อาจารย์โอนะครับ มากดติดตามให้ช่องบ่าวเบียร์แหน่เด้อครับผม
ครับครับครับฝาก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 ครับ
เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศผู้สาวหน้ารถแห่ให้เบิ่งนะครับ
ไปนำกัน นี่
ทีเด็ดครับ
อย่าลืมเด้อเอาปัดซ้ายด้วยปัดซ้าย
ไปติดตามไปเลยครับ
นี่ <laughs> ตาเบียร์ปัดซ้ายครับฉายา
เอ้ย อ่ะบัวปัดไปเลย
บ่าวแหลมก็มาแล้วครับบ่าวแหลมก็มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ลางคนก็เกิดมาขี่ม้าซื่อๆนะครับ
เอ้บ่าวเบียร์ให้ฉายามาเนี่ยก็บ่าวแหลมยังก่อน
เอาแหลมไป
บ่าวแหลมเสียงไหลสิ
แหลมเสียง
เสียงหลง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 
ได้เลยวะ
มือร้องดีๆเบ้าบ่ไทยดิเมื่อไหร่รู้ว่าเออเสียงสิลงแล้วปุ๊บหันหน้ามาโลดเออ
คอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์
ขับรถอยู่กับยากเนาะยากขับรถอยู่กับบ่ละที่ไทยบอกแหลมว่าล่ะมัน
มีมันมักเพลงนี่นะ
ไอ้ไปปุ๊บ กูเลยสิตายอยู่เลย
ไทยบักแหลมมีคนเบิ่งคนเบิ่งดีครับไอ้ไทยนี่คนเบิ่งดี
ซุปเปอร์สตาร์ละซุปเปอร์สตาร์
เฮ้ยคลิปนั้น3,000กว่าเนี่ยคลิปอยู่ชัยภูมิอ่ะ3,000กว่าแล้ว
โอเพลงอันนี้บ่
เออแต่คลิปนั้นไหนเด้
ลอง
มาแล้วแน่มาแล้วแน่มาแล้วแน่
สวดแท้แน่นอน
เอากับมากับป่าว
เอาใส่แดดเลยบ่
นี่บาบอมาเลย
โอ้โดนเห็นภาพนี่ครับ
เอาว่าเราใช่กันมาแล้วครับว่าเราใช่สอนศิลป์ครับคลิปแรกครับคลิปแรก
สวัสดีครับ
คลิปแรกของมัน
คลิปแรกวันนี้
แม่
เราจะคลิปวันนี้
คลิปเดียวนี่ละ
เป็นยังเนี่ย
ย้อนหักอายหลายบาปตาย
ทางผ่านไหมว่าคันนี้ไหมเมื่อคืน
โอ้ยคือคึกเถอะวะคือคึกแท้คือคึกแท้พี่น้องน้ำหาน้องแลมโบ้ไปซ้ายน้องแลมโบ้ไปใส่ก็เลยมาไทยสันดอก
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณก็แซ่บอิ่มแล้วรัฐบาลน้ำยาปลาบ่
น้ำยาบ้านเท่านี่แหละ
น้ำยาบ้านเจ้าเพิ่นใส่พวกไอ้
กะทิกะทิ
<laughs>
เบิ่งกี่โพมั้งแซ่บบ่แซ่บอ่ะ
ยังพูดจักได้ว่าอยู่ในหันมันมีอย่างแม่
อยากเหลียวอันนี้คือพี่สไตล์แล้วบ่เก่งบ่ยังเลย
ขันคนทองก็ยังหูว่ามีเด็กหน่อยอยู่ในหันไงแล้วคนขี่โผก็ยังหูว่าแต่นี่มันคืออย่าง
อันนี้คือปล่อยแล้วบ่ต้องเก่งบ่ต้องยังนี่คืออันนี้คือของแท้ของแท้เลยบ่รู้เขาน้ำซ้ำปลาวันนี้ละโอ้ยอย่าถ่วงเลยอันนี้ก็จิ้มมาเจ้า มาเลยสิระเบิด
รถนางเอกไงเครื่องสำอางเนี่ย
ทีมงานเราก็พร้อมแล้วครับเอาฝากถึงเจ้าภาพครับฝากถึงเจ้าภาพทีมงานเราพร้อมแล้วครับทีมงานนักดนตรีนักร้องศิลปินพร้อมแล้วครับรถแห่ก็พร้อมแล้วพี่น้องอยู่ในบ้านเฝ้าออกมาเด้อครับเด้อฝากผ่านคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมสิลงตรงนี้ละ
พี่สาวโทรมาเมื่อกี้นี่
มา
พี่สาวกาฬสินธุ์
พี่สาวกาฬสินธุ์
พี่ติ๋ว
ครับผม
เพิ่นเมื่อวันที่27เขาสิไปเล่นงานบ้านเพิ่นวันที่27เราจะไปเล่นที่บ้านหัวนาคำ
อ๋อบ้านหัวนะครับมองเก้าพี่สาวยังก่อประเทศยังก่อจำไม่ได้
สวิตเซอร์แลนด์
พี่สาวสวิตเซอร์แลนด์จำได้ที่เขาไปนั่งกิน
รั่วแต่ว่า
ก็บอกไปเสร็จแล้ว
เอ้ยเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่
จำได้
เพิ่นบอกว่าเขาเลิกงานเราสิบินมาฮอดประมาณ4 โมงแลงเราหยัดมาบ่ทันงานเราก็เลยว่าเขาเลิก5 โมง
เลื่อนไม่ได้ติ
เพิ่นก็เลยว่าอาจจะจ้างต่อไปเล่นอยู่บ้านเพิ่น
จัดไป
ไปกินข้าวกินน้ำอยู่บ้านเพิ่น
จัดไป
เพราะว่าเอ้ยเพิ่นโทรมาชวนแล้ว
พร้อมครับพร้อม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 เสมอ
เพิ่นฝากบอกให้แจ้งทีมงานทุกคนคือจังเก่านั่นน่ะทีมงานนักดนตรีทีมงาน
บ่เบียร์ว่าได้ไปน้ำจัง
เพิ่นได้ไปบ่คือปี
บ่ท่านได้มาท่านได้มาอันนั้นบ้าบอล
ครับ
บ้าบอลไป
ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับพี่สาว
พี่สาว
พี่ติ๋ว
พี่สาวกาฬสินธุ์ บ้านหัวนาคำนี่ไปเรียนแล้วเทื่อนึง
เอาบ้านหัว
ทางก่อนฮอดยังตลาดแหม
ทางตลาด
เมื่อนั้นเฮาไปแช่อยู่ฝั่งซ้ายมีเซเว่น
มื้อนั้นตัวได้ไปกิน
รถไปจอดอยู่เซเว่นน่ะ
พวกบ่ได้ไป เจนี่สามันไปกินหมูกระทะ
เอาคนกาฬสินธุ์จังได๋บ่ฮู้จัก
เออ ไปกับอัน
บ่ เดี๋ยว
ไปกับแม่หมวย
บ้านหัวนาคำได้แห่แล้ว มื้อนั้นน่ะ บ่าวบอลขับรถ
มาเป็นคนขอนแก่นเลยบ่
บ่ได้ไป
แม่สำอาง
เพิ่นยังเอามีมาเลี้ยงไงมื้อนั้น บ่อยู่
สวัสดีแม่ละมูลครับ ไปนั่งอันไหนอีกก็ได้มาทางไหนคืออะไรมาทางไหน
ย้อนหา
เขามาถ่ายรูปรวมเนี่ยเป็นจังได๋นะ
นั่นน่ะ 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 เอิด เอิด เอ้ย หาวเร็วมื้อนี้ หาวแต่ หาวแต่ สุดยอด
ผู้ใดใส่ชุดไทยนี่
มื้ออื่นบ่ล่ะ ฉันสั่งไว้ให้เธอแล้ว ส่งเธอ
13 14 15 แม่ 13 14 15
ใส่เสื้อลายดอก
13 13 ใส่อันชุดไทย แต่ว่า 14 ใส่เสื้อลายดอก 15 ใส่อันนี้
ชุดไทย ชุดไทยลายดอก
บ่ เขาก็ใส่แต่กางเกง แล้วเขาก็ใส่อันนี้ ใส่เสื้อลายดอกเลย
กำลังตกลงกันพี่น้อง สิใส่ชุดใดดี
นี่ไหม
เราสร้างเด้อสูง มีว่าเด้อสูง เขาเลยเสือเขาว่าตรงปกแล้วรูปลงเป็นของจอยแล้วเขาจะบอก เจ้าอย่ามาซุ่มแบบนี้นะ ให้เกียรติมาก ให้เกียรติลุงแน่ อย่าไปอย่าปาก
อันนี้น่ารักจังค่ะ ว่าซั่นแม่เราว่า
พี่น้อง ฝากไว้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม คลิปนี้ก็มาฝากบอกว่าน้องแรมโบ้ยังอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้ไปไส ยังอยู่เหมือนเดิม พร้อมเต้ยเสดิร์ดกับทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดของเราครับ
จ้าพี่น้องฝากจอยเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ